รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
เชิญชวนประชาชนร่วมงานมหกรรมในความทรงจำระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรค่ะ ซึ่งกิจกรรมภายในงานก็จะประกอบด้วย นิทรรศการพิเศษ ระลึกร9เรื่องราวแห่งความทรงจำ อบรมวิชาการของแผ่นดิน และอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวน 12 วิชานะคะ และนอกจากนั้นเชิญชมและซื้อผลผลิตการเกษตรคุณภาพ ในตลาดเศรษฐกิจพอเพียงกว่า 200 ร้านค้าค่ะ ในงานนวมินทรมหาราช วันที่ 13 ตุลาคม 2567 นะคะ 8:30 น.เชิญร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน 59 รูป 15:52 น.ร่วมน้อมรำลึกพร้อมรับฟังบทเพลงแห่งความทรงจำผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมเชิญที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรถนนพหลโยธินตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ